สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ กับยายจิ๋วเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิพามา อ่าชมการพับดอกบัวเนาะพี่น้องอ่าอยู่ในขั้นเบสิกพี่น้องอ่าพับแบบ พื้นฐานซะก่อนเนาะพี่น้อง อ่าทุกวันพระนี่คือยายจิ๋วสิขายดอกไม้ไหว้พระเนาะพี่น้อง อ่าปกติก็สิขายดอกดาวเรืองเนาะมื้อนี้ก็สิมี การขายดอกบัวเสริมเข้าไปนำเพราะว่าดอกบัวนี่ก็เป็น อ่าดอกบัวเจ้าของพี่น้องของน้องไส้เนาะอยู่หน้าน้องไส้เราเอามาให้ ยายจิ๋วก็เลยพับ สวยงามพี่น้อง อันนี้ดอก ที่เฮาเอามาจากสาเนาะพี่น้องที่ปลูกเองพี่น้องบัวหลวงพี่น้องหมากมันก็กินได้ อ่าอุปกรณ์ก็คือ อันนี้ก็มี อ่าน้ำ น้ำแกว่งสารสมเนาะ เพื่อว่าบ่ให้ อ่าหน้าดอกบัวดำพี่น้อง พอเฮาเฮ็ดแล้ว อุปกรณ์ก็มีนี่เนาะ อ่ามีตอกผู้ใดมียางมัดก็เอาก็ได้พี่น้องแต่ว่ายายจิ๋วมีตอกใส่ตอกก็ได้พี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาพับแบบบานเนาะพี่น้องหลังจากเฮาพับแล้วเฮาก็จุ่ม อ่าจุ่มสารสมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าดอกใหญ่เฮาก็พับแบบบานพี่น้องอันนี้คือดอกน้อยดอกน้อยเฮาก็พับแบบ อ่า แบบตูมแบบแบบพับบ่หมดนะพี่น้อง อ่าดอกบัวนี่มันก็สิมีเทิงดอกน้อยดอกใหญ่เนาะพี่น้องเฮาก็เลือกเอา อ่าดอกน้อยเฮาก็ เอามาพับ แบบ แบบบ่บานพี่น้อง เดี๋ยวสิพับให้เบิ่งพี่น้อง ขั้นพื้นฐาน อันนี้น้อยเฮาก็แกะออก พับเข้าไปพี่น้อง สองรอบพอ ที่เป็นสั้นของเขาอยู่ ฝึกสมาธิไปนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นการฝึกสมาธิเนาะจ้ะ เป็นการฝึกสมาธิ ไผบ่มีสมาธิมาเฮ็ดเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องไป ใจเย็นขึ้นเยอะ พับเครื่อง ทบไป อันนี้พื้นที่เขาหน่อยเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องพับสองเทื่อพอ อืมดอกเขาหน่อยเนาะ มีหลายลายพี่น้องค่อยพับไปเนาะพี่น้อง มีหลายลายพับเทื่อละสั้น โอเคงามยัง โอเคนะ อืมก็จัดจัดจักหน่อย โอเค จุ่ม จุ่มพี่น้อง น้ำสารส้ม เอาดอกใหญ่มาพับบัดเนี่ย เลือกดอกใหญ่ๆ กลีบล่างออกพี่น้อง กลีบร่างออกนะคะ เริ่มจากกลีบนี่พี่น้อง พับ พับมาจังซี่ แล้วเราก็พับจังซี่ แล้วเราก็ตลบมาอีกเทื่อนึงพี่น้อง สามเทื่อ หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค หนึ่ง สองแล้วก็ยัดเข้าไป เฮ็ดมือเบาๆเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สองสามยัดเข้าไป ขายกำละห้าบาทพี่น้อง ขายกำละห้าบาทผู้ใดมีบัวก็ ลงไปเอา มาพับไปวัดไปว่าโอ้ย ไหว้พระไหว้เจ้าพี่น้อง เฮาเป็นหยังคือแปลงสารส้มเนาะพี่น้อง หน้าบัวนี่ เขาสิดำไว้พี่น้องเฮาต้องแปลงไว้ ยืดอายุ จับเบาๆมือเฮ็ดมือเบาๆพี่น้องเฮ็ดมือเบาๆคือเฮาจับ อ่าจับกระดาษเนี่ย ปึ๊บ สอง สามยัดเข้าไป แล้วตรงนี้เฮาก็กำไว้ ตอนนี้ยังบ่ปานนี้ปานใดพี่น้อง แต่ก็โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ยัดเข้าไป พับจนกว่าว่าจะเห็นเกสรเด้อพี่น้องถ้าเราต้องการดอกบานนะ บางที่ดอกไม้ก็ กลีบมันก็ คล้ายๆว่ามันเกิดมันซ้อนกันนะพี่น้องเราก็พิจารณาเอายามเราพับ เนี่ย ใส่สมาธิ นี่เฮ็ดมือเบาๆดึงออกมาพี่น้องทีละกลีบ ทุกวันพระยายจิ๋วต้องมานั่งพับจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ดีเดะล่ะ บางเทื่อก็ใส่ใบเตยเด้อพี่น้อง ใบเตยยายจิ๋วก็มีหลาย เยอะพี่น้อง เป็นป่าป่า นี่ล่ะ ปลูกไว้ ยามนี้เราก็ได้ขายพี่น้อง ดำรงชีวิต น่ะ เห็นแล้ว เห็นอันเกสรเขาเลยพี่น้อง งามบ่บัดนี้ ยัดเข้าไปพี่น้องจ๋า นี่ งามบ่ นี่เราก็มา กำกำเข้าไปจักหน่อย ตบๆเข้าไปจักหน่อย โอ้ย งามพี่น้อง งาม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  งามจัง โพ่นย่องเจ้าของ นี่ น้ำส้ม เออ น้ำอัน สารส้ม พี่น้อง นี่ เอาหน้าเขาจุ่ม ที่นี่ก็มามัด ขั้นตอนมัดเด้อพี่น้องมานี่เด้อ นี้เอาสองดอก สองดอกมาประกบกัน ก็ อันนี้ก็แล้วแต่อันจินตนาการของคนขายเด้อพี่น้อง ยายจิ๋วสิเฮ็ดจั่งซี้ แล้วแต่จินตนาการพี่น้องจ้ะ มัดเลย จินตนาการจั่งใดก็ได้ โอ้ อ่อนซ้อนพี่น้อง ดอกบัวไหว้พระ ดอกบัวไหว้พระ มัดสองเทื่อพี่น้อง เอายางก็ได้พี่น้อง เอายางก็งามคือกัน บัดนี้เฮาแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็ตัดขา ตัดขาแล้วก็แช่น้ำ มื้ออื่น มื้ออื่นวันพระ มื้อนี้อั่น มื้อนี้เป็นมื้อโกน เฮาต้องเฮ็ดก่อนพี่น้อง ยายจิ๋วต้องเฮ็ด เฮ็ดยามมื้อแลงอะพี่น้อง เฮ็ดไว้ เพราะว่าตื่นตอนเช้าเขาเจ้าก็ไปวัดแล้ว สิเฮ็ดบ่ทัน จ้า ตัดขาบัดนี้ โอเค เรียบร้อย สวยงามไหมคะ แล้วเราก็เอาใส่ถัง ในถังนี่ก็มีน้ำพี่น้อง มีน้ำแล้วเราก็เอาน้ำแข็งใส่น้ำก็ได้พี่น้อง มื้ออื่นเขาก็สิแข็งโตพอดี ไอ้ดอก อ่าดอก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 เขาที่เฮาอันจุ่มสารส้มนี่ เขาก็สิกลีบเขาก็สิแข็งเนาะ จ้ะเขาก็สิ อ่า พร้อมที่สิ คนสิซื้อแล้วก็เอาไปบูชาพระที่วัดเนาะจ้ะเอามื้อนี้ก็มีแค่นี้แล้วจ้ะเด้อ อ่าเจอกันคลิปหน้านะจ้ะคลิปหน้าเดี๋ยวสิมา อ่าอีกไล่หนึ่งเนาะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะจ้า สวัสดีจ้า